ตอนนี้เราอยู่ในชุดยูคาตะแล้ว อืม
อื้อหือ
ไปกันเลย เย้ วันนี้พวกเราอยู่ที่เมืองคุมากายะ จังหวัดไซตามะ และเรามาอยู่ที่เทศกาลที่ชื่อว่า คุมากายะอุจิวะมัตสึริของแมคโดนัลล์เสีย
คุมากายะ
สี่ร้อย เยนนะ แล้วก็จะได้ลุ้นโชคว่าจะได้ลำดับที่เท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ ถ้าได้หนึ่งก็คือได้แฮมเบอร์เกอร์เลย เดี๋ยวเราจะลอง เอาอะไรดี
แมงโก้
อ่ะจะไม่โก <laughs> ごめんなさい
外れなしのくじが引けます。いかがですか？
โอเค
いかがですか？
โอเค いきます。
フラッペ、スムージー、いかがですか？かけ買うと外れなしのくじが引けます。
ありがとうございます。ได้อันที่ห้า ก็คือได้เฟรนช์ฟรายเล็กแล้วก็ได้น้ำสองอัน
เอ้ย โอเค
อืมสี่ร้อย เยนถือว่าคุ้มนะ อันนี้มันก็ สี่ร้อยห้าสิบ เยนอยู่แล้ว แล้วก็ได้อันนี้ฟรีอีก เออ ก็โอเคโอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารแล้ว เดี๋ยวเราจะกินอาหาร แล้วเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปเปลี่ยนเป็นยูคาตะกัน อันนี้เปิดเลยนะ หนึ่ง สอง สามโห น่ากินมาก โอเค เดี๋ยวเรากินกันเลย เย้ อ่ะ โอเค งั้นเราจะมาลองกินข้าวหน้าปลาไหลของร้าน ตอนนี้กันนะ โอเคดู น่ากินมาก โอเค งั้นเดี๋ยวจะลองกิน อืม อืม เอานะ หนึ่งสอง อืม อืม นุ่ม นุ่มมาก นุ่มสุดๆ อร่อยมาก ซอสของเขาอร่อยมาก อืม ลงตัวกลมกล่อม อร่อยมาก อ๋อ โอเค
มา มีทั้งหมดสองชิ้น ใหญ่ๆ ปลาก่อนเลย อื้อหือ กรอบนอกนุ่มใน อร่อย
อร่อย
อืม
คือว่าปลาเขาสดดี แล้วซอสอ่ะมันก็แบบเค็มๆหวาน
อืม อร่อย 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 หวานหวานอืม โอเค
ๆโอเค
ではこれより八坂神社大祭
เย้ ตอนนี้เราอยู่ในชุดยูคาตะแล้วมันก็เป็นชุดสีขาว
熊谷
เย้อ่ะ ดูพี่ฟิน นี่ พี่ฟินก็ใส่ชุดเป็นแขกคนสำคัญ นี่เราได้มานั่งอยู่ในตำแหน่ง Press Pass ก็คือเป็นที่สูงสุดก็คือเราดูง่ายที่สุดเลย
初めに入場いたしますのは本年連覇のございます。
เราอยู่ข้างบน งั้นเดี๋ยวจะมาเล่าประวัติของเทศกาลโคกายามะอุจิวามัตสึริอ่ะคือเทศกาลนี้จริงๆแล้วอ่ะมันมาจากเทศกาลที่ชื่อว่ากิโองมัตสึริอ่าซึ่งกิโองอ่ะจริงๆอ่ะจุดกำเนิดมันอยู่ที่
เกียวโต
เกียวโตอ่าแต่ทีเนี้ยพอเกียวโตเริ่มแล้วอ่ะจังหวัดอื่นมันก็เริ่มเริ่มเริ่มเอาไอกิโองมัตสึริมาใช้ด้วย ซึ่งของไซตามะก็มีกิโองมัตสึริมาเหมือนกันตั้งแต่แบบยุคเอโดะเลย ซึ่งเทศกาลพวกนี้มันจะจัดในหน้าร้อนอ่าลูกค้าทุกคนอ่ะก็ร้อน ลูกค้าคนก็อยากได้พัด เจ้าของร้านคนเนี้ยเขาก็คิดว่าเออเปลี่ยนจากแจกข้าวแดงอ่ะ เป็นแจกพัดดีกว่า ซึ่งก็คือพัดอันนี้
続きまして、鎌倉市の屋台が入ります。
พัดอันนี้ ชื่อว่าอีบาเซนเป็นพัดแบบ
鎌倉市が明治にじゅうななねんに
ไม่ใช่แบบพับแต่เป็นพัดแบบอย่างนี้เลย
草ぼうの帝の山車を制作。
อ่าคือตอนนี้ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นไหมนะ แต่ว่าคนเยอะมาก เยอะมากแบบมากๆ เดินมั่วแบบมั่วสุดๆ ถ้าหลงนี่คือแบบจบเลยคือขบวนที่เห็นอยู่เนี่ย เหมือนมันเป็นปีเนี้ยเป็นเจ้าภาพเหมือนกับว่าเป็นคนที่เอไลก็คือแบบนับถือที่สุดเหมือนปีนี้เป็นคนรับผิดชอบงานอะไรเงี้ย ก็จะเป็นคนที่แบบสำคัญที่สุด ก็จะได้เป็นเขตที่นำขบวนก่อน ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเปลี่ยนกันไปทุกปี ซึ่งปีนี้เป็นของเขตนี้ แต่ถ้าหันไปข้างหลังอ่ะ อ่า ข้างหลังก็จะเป็นเขตอื่นๆไล่ไปเรื่อยๆ
วันนี้ที่ไซตามะกำลังกลับโตเกียวแล้ว เป็นไงบ้างวันนี้
สนุกมาก คนเยอะมาก เสียงดังมาก
จริงเสียงกลองแบบโห ทั้งสิบสองอันตีพร้อมกันหูจะระเบิด
อืม
อืม
ใช่ รู้สึกว่ารู้สึกถึงความยิ่งใหญ่
อ่า
ของเทศกาลเป็นเทศกาลประจำปีของไซตามะจริงๆ
อืม แล้วเจอกันในคลิปหน้าคลิปต่อไปจะเป็นอะไรรอติดตาม
โอเค เย้
บ๊ายบาย